คือได้ทำ
ขอกลับสบายดีป้าลุงสบายดีสุขุสุคนสบายดี FC ทั้งหลายมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องน้องเมฆเก่าป้าลุงเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
พ่อตาเขาครัวอีกแล้ว
ลาบปลากินหมังนัด
ลาบปลากินบังหนัดไปพร้อมป้าลุงเอ้ย แซ่บ
สบายดีปะลุง
ๆน้องมิว
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนนะจ้าสบายดีท่านผู้ชมทั้งหลาย
น้องตา
FC ทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทยหรือว่าต่างประเทศก็คือกันพ่อก็ซ่องน้องมิตรคือเก่าจ้ามื้อนี้เข้าครัวจ้า
ก็พอกับช่องน้องเมฆป้าลุงเอ้ย
ทีมงานคนขยันเนาะก็ปั้นแผนกกันเฮ็ด
มันแผนกกันเฮ็ดป้าลุงเอ้ย
ลาบปลาเนี่ยนี่บ่แม่นลาบคนลาบปลา
แม่ต้านี่สิแกงหน่อไม้
แต่ก็บ่แม่นลาบแล้วเด้อพี่น้องลาบปลา
ลาบปลาป้าลุงเอ้ย
แม่ต้าเข้าครัวแกงหน่อไม้ น้องมิ้วกำลังเสียน บดจะนางอยู่
สิบดยานางว่าซั่น มื้อนี้เข้าครัวกันสามคนมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย
แม่น แผนกไผมัน
มีลาบปลาแกงหน่อไม้แล้วก็ สิมี ปิ้ง
ปิ้ง
ปลา
ปิ้งก้างปลาลาบนี่เนาะ
ปิ้งก้างปลาป้าลุงเอ้ย เด้อป้าลุงเด้อแซ่บๆนำกัน ตอนกินพุ่นละลุงเอ้ย
พอกินแต่ร้อนอ่ะ
พ่อตาเฮ็ดให้นะ
โอ้ลอยแขนดิ
ลอยแขนแล้วพ่อตาเอา เบิ่งพ่อตาเฮ็ดป้าลุงเอ้ย น้องเมฆก็บ่เคยเฮ็ด จักเทื่อ ครัวเราก็อยากโคกนะอยากหกนะป้าลุงเอ้ยขอโทษขออภัยนำ
โหเห็นบ่ทันแล้วเนาะบ่ทันเก็บแล้วหรอก
แม่น
ย้ายเอาหยัง
พวกกระจักกันยังอีกแล้วนี่นะ จักกะซ้ำ พักกะแยงกะซ้ำ ล่างยะนาง น้ำมันไม่ลดน้องน้ำมาแล้วบอกลูก
ปลาตะน้องมิวน้องมิวปั่นนั่นน่ะป้าลุงเอ้ยปั่นยานาง
บดขอเบื่อนะบดขอเบื่อ
บดยานาง บดข้าวเบื่อป้าลุงเอ้ย
ทำตามดิ
เพิ่นว่าบ่อยากตำเพิ่นว่า เอาแบบนี้เลยเพิ่นว่า
แม่
ไวทันใจเพิ่นว่า เป็นตาแซ่บเลยป้าลุงเอ้ยพ่อตาเฮ็ดนะ
เสียแต่คกอยากน้อยเด้อบาทนี่
เสียแต่ของน้อยซั่น
อ้าว
พ่อตาว่า
พวกไงเขาบอกเอา
คกง่ายก็ดีตะกี้ว่าสิพอดี
เดือดหลายได้อป้าลุงเอ้ยอันนี้นะ
หยอกหยอกจากเลย
แม่น ขะล่อนจน เข้ากันพุ่นแหละเพิ่นเอ้ยให้มันหมุนเข้ากัน
ลาบแบบนี้นั่น ใครบ่อดทนบ่ได้กิน
บ่ทนบ่ได้กินพ่อตาว่า
ได้กิน
ลาบยามมื้อแลงเคยจนนอนหลับ
เพื่อสิได้กิน
มานอนถ่ากินคนบ่แล้วจักเทื่อ
ถ้าเราคนบ่แล้วก็บ่ได้ว่าแต่ลูกเคยแหละแม่ตาก็สินอนรับคือกัน
ตาก็สินอนหลับคือกันว่าซั่นไปเลย
ไม่คนบ่แล้วจักเทื่อ
คนบ่ได้จักเทื่อ
โบราณเพิ่นตะกี้ เคยใหม่จนบ่ได้กินข้าวแลง นอนถ่ากินพ่อเฒ่าลาบปลา
นอนถ้ากินพ่อเฒ่าลาบปลา ยังมีบท จะนางแล้วแต่ปะลุงเอ้ย
โอ้โบราณเพิ่นเฮ็ดคักได้ตะกี้
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเข็มปะลุงเอ้ย
นี่ก็แกงหน่อไม้แม่น
แกงหน่อไม้สิใส่เห็ดเข็มแม่นแม่ตา
กำลังลงปลาแดกไป
ซีมแล้วทางนี้
ลงปลาแดกไป ลงปลาแดกไปแล้วก็สิลงเห็ดเข็มเลย
ลงเห็ดเข็มว่าซั่น
ยังขาดแต่ข้าวเบื่อ
พ่อตาปรุงปะลุงเอ้ยบัดนี้
เพื่อนดูอยู่บ่มีบ่
พ่อตาปรุงอยู่บัดนี้
พริกแห้งพริกแห้ง พริกผงใส่
พริกผงพริกป่นปะลุงเอ้ย
อ้าวข้าวเบื่อเขาแล้วแล้วตัวนี้นึกว่าบ่แล้ว
เข้าไปแล้วแล้ว
น้องจ๋า
พริกยอใส่อยู่บ่
พ่อตาจะใส่ข้าวเบื่อลงเลย
อันนี้ผมอยาก
ลงไปเลย
แม่ตาแกงหน่อไม้ พ่อตาลาบปลาปะลุงเอ้ย
แม่นแผนกไขมันพี่น้อง
แผนกไผมัน แบ่งแผนกกันไปเลย
แม่น
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าลาบแล้ว
ลาบแล้วจ้ะ
แต่บ่แม่นเอาแล้วมาลาบได้อย่าเข้าใจผิด
ค่ะ
ลาบปลา
ใส่ผักกระแยงพี่น้องใส่ผักกระแยงหลายๆ
ลาบปลา ปลา ผักกะแยงอ่อนปะลุงเอ้ย
โอ้
หอมได้ปะลุงเอ้ย
จามใส่น้ำบาดนี่
จำ
ติดโควิดบ่จัก
โอ้ยก็
ต้มปลานะปะลุงเอ้ย
มีดอกโควิดแท้เฮา
ต้มปลาบ่มีน้ำ
โอ้ยผักกระแยงอ่อนๆพี่น้อง มาเด้อมาเด้อเจ็บๆตัวเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ ใส่ลงไปแล้วผักกระแยงอ่อนๆ
ผักกะแยงอ่อนๆปะลุงเอ้ย
แม่นหอยเรือ
กะแยงชามหนึ่งลงไปเบิดเลยแม่ตาว่า
ใส่หมด ชามหนึ่งบ่เต็มดอก ลงไปนี่ก็มีหมักอื้อแล้วก็มีอัน เห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดเข็มทอง
เฮ็ดให้ผู้สาวหั่นล่ะปะลุงเอ้ย หูหนู
เห็ดหูผู้สาว
หูผู้สาวแฮ่งแซ่บล่ะปะลุงเอ้ย
กินฮอดแต่อัน ตาน้องมิตรทั้งอันน่ะเมืองไทยดอกเพิ่น เม่นมาว่าโอ้ยอยากมากินข้าวนำเด้ว่าซั่น
ป้าว่าอยากกินข้าวร่วมพากับ น้องมิตรกับลูกมิตรก็มาเด้อป้าเด้อ กินข้าวแซ่บๆร่วมพานำกันหลายคนป้าเอ้ย
อ้าวนี่
แต่สิแซ่บป้าลุงเอ้ย นำพ่อต้า พ่อต้าลาบปลา
คุณน้านี่บ่อยากนำบ่นี่ คุณน้าเจนี่ทางประเทศนอก
น้าทางเยอรมัน
น้าทางเยอรมันก็มาเด้อน้าเด้อ กินข้าวร่วมพานำลูกนำหลานเด้อ แล้วก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทางอเมริกามาเด้อ กินข้าวนำลูกนำหลาน
ลาบปลา
ลาบปลา
มื้อไหนเห็นแต่พ่อใหญ่ลาบ
เอ้ย น้องคิดไปไสอีกเลย น้องคิดนี่เนาะ
สากกะสั่นโพดพี่น้อง
สากกะสั่นๆ
อยู่ว่าง
ครกกะน้อย ป้าลุงเอ้ย น้องคิดเอาถ้วยไปใส่หยังน้องคิดนี่ฮะ
สบายดีป้าลุง
เอาถ้วยไปใส่หยังน้องคิด
เห็ดเข็ม
ก็เดี๋ยวไปเอาถ้วยไปใส่ผู้บ่าว มาหยอกน้องคิดไปเลยเว้ย แม่ตาเพิ่มปลาแดกลงอีกแล้วป้าลุงเอ้ย
แม่น เพิ่มปลาแดก
เอ้า น้องคิดเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่น้องคิดนี่ ต้องใช้ถ้วยน้อยว่าซั่น เห็ดเข็มนี่คือสิหลายถุงอยู่ ป๊าดโธ่ เอาถ้วยใหญ่ไปเลยน้องคิดเฮ็ด
น้องคิดไปใส่หยังหรอ
ไปใส่ผู้บ่าวน้อยได้น้องคิดนี่ แน่ ดอกผู้บ่าวได้เจ็บคอแล้วน้องคิดนี่ <laughs> ว่าอยากน้องคิดไปเลยเว้ย นี่มักอึใส่ก็บ่เบิดซ้ำ
ไปใส่เถอะนะ
ปาดโธ่
ซิมกัน
ซิมอีกแล้วแม่ตา จั่งใดเนาะ แซ่บบ่เนาะ สิแซ่บบ่เนาะ
เยี่ยม
ป๊าดโธ่ สิเต็มหม้อปะลุงเอ้ย
เยี่ยมพี่น้อง โอ้ เครื่องปรุงเฮาก็
ใส่เห็ดเข็ม
มีเห็ดเข็มตอง มีเห็ดหูหนู
ป๊าดโธ่ จะสิเต็มหม้อปะลุงเอ้ย
พริกหลอ
พริกหลอ ก้างปลาปะลุงเอ้ย พ่อตาว่าคลนอีกบาดนี้สิพอ พ่อตาว่า น้ำ ใส่น้ำพอดีเบิดเลยปะลุงเอ้ย
คนแห้งบ่ได้ เนื้อยวกกินเลย
ครกใหญ่ก็
ครกใหญ่เพิ่นบ่ได้เอา เพิ่นว่ามันสิบ่หลาย
มันยาวกว่าสาก
ครกมันยาวกว่าสากปะลุงเอ้ย
แม่ต้าเป็นคนเลือกเอาตัวสั้นสากเลย
แต่มันก็มีแต่สั้นแล้วอยู่แต่ละ
มันบ่ย่องแฮงเพิ่น แล้วมันสิเหี่ย ป๊าดโต จนบานครกเลยป้าลุงเอ้ย
นี่
เต็มครก พ่อต้าเข้าครัวเฮ็ดกินสู่ทีมงานคนขยันกินป้าลุงเอ้ย ข้าวเที่ยงเด้อป้าลุง กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อป้าลุงเด้
เนี่ยมันยังแล่นอยู่ปากครก
พ่อต้าว่าผักหมุ่นยัง แม่ต้าปรุงหม้อแล้วป้าลุงเอ้ย ป๊าดโธ่ จนสิเต็มหม้อป้าลุงเอ้ย
แซ่บ
มันก็เป็นต้มปลา ต้มปลาบ่มีน้ำป้าลุงเอ้ย น้ำมันเบิด แซ่บแน่นอนป้าลุง แซ่บแน่นอน ทั้งแกงหน่อไม้ ลาบปลา ใส่กันคักขนาดป้าลุงเอ้ย แม่ต้าเอาหม้อมาสิเฮ็ดหยังอีกแล้วเนาะบัดนี้
ขั่ว
ขั่วปลา ลาบปลาซั่นแม่ต้าว่า
กิน
กกๆเลยป้าลุงเอ้ย มาฮอดนี้น้องมิตรก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละป้าลุงเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมิตรแหน่เด้อป้าลุง
ลาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ฝากติดตามช่องบ่าวต้าแหน่เด้อ
ช่องบ่าวต้า
ให้บ่าวต้าแหน่ พอได้ฮอด 1,000 ซับพี่น้องจ้า
1,000 ซับ น้องมิตรก็ขอ 3,000 ซับก่อนป้าลุงเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรแหน่ป้าลุงเอ้ย ฮอด 3,000 ซับป้าลุงเอ้ย ไปแล้ว สบายดี ขอบคุณล่วงหน้า